ก็วันนี้นะครับ ผมก็ไม่เปิดตัวละกันนะครับ คือ ช่องของผมนะครับ นี่นะครับ นี่รีวิวอัปเดตมาก็มาแล้ว รีวิวของมังกรและคุณก็มาแล้ว แต่ว่ามันเป็นอันนี้นะครับ นี่ทำบักไฟฟ้ากับเพื่อน
สี่คลิปต่อเนื่องนะครับ ในวันเดียวนะครับ
อังกฤษนะครับ ยังไม่พอนะครับ
สี่คลิปต่อเนื่องเลยนะครับ อาจจะพักไปประ
เสียงมันไม่ตรงกับภาพครับท่านผู้ชม
มาณ
เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
อะไรกันเนี่ย
เสียงมันไม่ค่อยตรงกับภาพนะครับ
วันนี้ผมจะบล็อกไฟฟ้ากันนะครับ ไปกันเลย
นี่ขนาดผมพูดไปแล้วมันยังไม่ไปให้เลยนะครับ เพราะว่าเสียงมันไม่ตรงกับภาพนะครับ แต่ว่ายังมีชัดกว่านี้อีกนะครับ
คำหยาบหน่อยนะครับ
ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
อันดับแรกเราต้องมากับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนเราเนี่ยยืน ยืน
นี่นะครับ
หันหน้าฝั่งนู้นดิ ยืน แล้วแกหันหน้าไป
เสียงมันจะไม่ตรงกับภาพนะครับ ผมอาจจะลบคลิปออกนะครับ
เฮ้ยภาษาอังกฤษจะเออนะครับ เอาดีเลยดี ก็เราครับขึ้นบนหัวเพื่อนนะครับ
นี่ขนาดผมพูดขึ้นบนหัวเพื่อนละ
น่าจะตั้งชื่อคลิปโคตรวุ่นวาย
มันยังไม่ขึ้นให้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ คลิปต่อไปผมก็จะลงเป็นฝึกฝีมือ อี พี เก้า นะ เอ้ย อี พี สิบ นะครับ ก็น่าจะลงตอนต่อไปนี่แหละ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็บ๊ายบายครับ